ครับผม สำหรับ FC ที่ถามหาว่าวเครื่องบินปีกสองชั้นเด้อครับ <laughs> นี่ครับสภาพเขาวัดเรียบร้อยเขาเมมแล้วครับ <laughs> ขึ้นไปบาดนี้กระแทกอันลงมาทั้งตะแคงนะครับเอาทั้งตะแคงลงกระแทกจังไดบุนี่ ปีกหักทั้งสองปีกหุ่นมุ่นล่ะครับ มุ่นแอบแฮบเลยพุ่นขาดร่องแรง ทั้งนั้นกะ ขั้นสนูกะหัก พุ่นอะ ลงแห้งโพด โอ้ยลมมันแห้งครับผมลมหมุน เจอลมหมุนลมกระแทกบาดเดียวเครื่องบินตก <laughs> เป็นอันว่าจบข่าว <laughs> โอ้ย เสียแห้งเหตุเมื่อย อ้าวบ่เป็นหยังครับผมบาดนี้เขามาปล่อย มาทดสอบ ว่าววงเดือนครับผมบาดนี้ ว่าววงเดือน เมตร 90ครับผมรูปทรงปีกแหลม ตัวนี้ปีกแหลมไม่แกะกองครับพี่น้องบ่ทันได้ทดสอบจักเทื่อกับสนูเปิ้นยางสนูกะ ขั้นเมตร50 55ละครับ นี่ครับ มื้อนี้บรรยากาศกะลมแห้งลมดีอยู่พี่น้อง ยังเบาอีกหลายดวงอยู่ท่านได้เทศ แต่ว่าฝ่ามาเทศซ้ำมีลมครับผม มาครับพี่น้องมาลุ้นกันครับผมมาลุ้นว่าววงเดือนดวงเทศแรกของมันสิเป็นจังไดสิผ่านหรือบ่ผ่าน <laughs> หาลุ้นกันครับ ก็ถือว่าเป็นสายแข็งอีกดวงหนึ่งพี่น้อง กับว่าแม่นแข็งแห้งครับปลายปีกมันอ่อนขึ้นง่าย แต่ว่า ช่วงกลางหาไม้หนังเอือกมันนี่แข็งครับผม ป้องกันมันหักพับ มาลุ้นกันครับผมพี่น้องลมกำลังมาครับ มาลุ้นกันครับผมสิผ่านหรือบ่ผ่าน ลมก็หอบไปหอบมาหมุนไปหมุนมาอยู่ครับ เป็นลมจังไดบุ ลุ้นครับผม เอา ลมกำลังได้ครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งพี่น้อง ฝุ่นลมกำลังฟาดมากครับผม ลมกำลังมาครับผมมาบักแห้งเลยบานนี้ พูดอ่ะ เอามาแล้วครับผม เดี๋ยวพร้อม3 2 1ไป โอ้ย บ่ผ่านพี่น้องฟังเสียง ลงบักแห้งหนึ่ง เอาไหมครับผม เอาไหมครับผม3 2 1ไป ไปแล้วพี่น้องบาดนี้ ที่รี่เลยครับผม มันหันลงกระแทกบักแห้งหนึ่ง มันเป็นนำจังหวะลมครับ นี่แหละเพราะว่า ลมมันบ่นิ่งเฮ็ดให้ว่าวเสียหาย แต่ว่าเครื่องบินของผมดวงหนึ่ง ลาโลกเรียบร้อยก็ย้อนแนวนี้แหละครับผม สนูดังบ่ดีปานใดครับผม พี่น้อง เทื่อที่สองผ่าน เทื่อแรกกระแทกบักแฮงหนึ่ง จนว่าปีกเคลื่อน ขนาดหยอดกาวฮ้อนไว้มันลงแฮงโพดครับผม ดินกับดินแข็งๆ พุ่นไปแล้วพี่น้อง ที่รี่เลยบาดนี้ ที่รี่เลย ดันไปลูกดันไป โหดกำลังดันไปอย่างสวยงาม ซ้ายขวาได้ตลอดครับพี่น้อง ว่าวใหม่คือว่าล่ะ ปีกทันได้อยู่ครับ บาดนี้ผมก็สิได้เอาว่าวจุฬากับอีกุด อีกุดดวงนั้นเทสแล้วบ่ผ่าน ก็สิเอามาเทสใหม่ครับผม เบิ่งอาการมันไปจักคราวก่อนพี่น้อง เบิ่งหันลงกระแทก บุ้ย เป็นตะมุนคือหยังนี่ กะย้อนว่าวเครื่องบินมุนแหบ <laughs> ว่าวเครื่องบินปีกมันหลายเนาะครับ ปีกมันหลายลงกระแทกแฮงทีละ มุนเลย นะครับพี่น้อง สุดยอดเลย ไปซ้ายไปขวาได้ตลอด เดี๋ยวไปเบิ่งมุมมองด้านหน้ามันครับผม บาดนี้ เชือกกะคล้อง เดี๋ยวไปปลดเชือกออกนำครับผม นี่ครับพี่น้องผม มุมมองทางหน้า ทีแรกมันอยากไปทางขวา ไปทางตะเวนตกครับผม ปีกมันทันได้อยู่คือว่าล่ะ ว่าวใหม่ บาดนี้เริ่มคืนมาแล้วครับผม บาดนี้ นั่นครับ ไปซ้ายไปขวาได้ส่ำกันเบิด โอ้ย เหลี่ยมตา ลมเทิงบ่ค่อยดีปานใดครับ นี่ครับพี่น้อง ลักษณะอาการมัน เป็นว่าวคู่แฝดกับอีกดวงหนึ่งเลยครับผม เนี่ยมีหมุน เอ้า หมุนสองตลบ อิหยังคือได้สองตลบ มีอาการแนวใดอีกบัดนี้ เบิ่งอาการไปเรื่อยๆ พี่น้อง โอ้ย เหลี่ยมตา ลมเทิงบ่ค่อยแฮงพี่น้อง เชือกที่ใส่แล่นก็ 3 มิลครึ่งล่ะครับผม นั่นเห็นบ่พี่น้อง บ่าวลอยลม สนูก็ดังบ่ดีปานใดดอก สนูมันเปลี่ยนตั้งแต่ใบเนาะครับ คันมันถ้าเฮาตั้งได้แล้วบาดผมก็หยอดกาวฮ้อนไว้บ่ให้มันเคลื่อนเนาะครับ บาดนี้ส่วนเปิ้นสนูก็จั่งเปลี่ยนกลับไปกลับมา เดี๋ยวเปิ้นนี่มาใส่เปิ้นนั่นมาใส่อยู่ บางเปิ้นมันก็บ่ถืกกับคัน มันก็ดังบ่ดีครับผม นี่แหละจั่งซี้แหละ นี่ครับ ลมเทิงบ่มีพี่น้อง คาดไว้อีกจักหน่อยพุ้นล่ะ ลมเทิงจั่งสิมาครับผม นั่นถอยลง ถอยลงมาหาลมหรือสิถอยลงบุญ ลมบ่มี ลมบ่ส่งเลยพี่น้อง เอาลง ขึ้นได้บ่ นี่สิลง ลงท่าเดียวบ่ ลงแล้วพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับผม เอา โอเค ลงแตะพื้นอย่างปลอดภัยครับผม โอเค ครับผม ขอบคุณพี่น้องเบิดสมองสู่บ่อนครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมพ่อใหญ่ชายปล่อยว่าวเนาะครับผม เฮ็ดว่าวดวงนี่ก็ผ่านเรียบร้อยแล้วครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ชายนำเด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องส่ำนี้ครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ